วันนี้ฉันควรสารภาพกับเขายังไงดี เขามาถามหลังจากที่เห็นฉันช่วยตัวเอง มันต้องไม่เป็นอะไร ฉันแค่ก้าวก้าวขาก็พอแล้ว ถ้าเป็นนีโน่เธอจะทำยังไงนะ จะพูดยังไงดี ทำไมฟูทาโร่ต้องมาชอบเด็กขี้สงสัยแบบฉัน ตอนนี้ ฉันทำอะไรได้บ้าง ประกาศประกาศ ตอนนี้โรงเรียนเราใกล้ถึงเวลาปิดแล้ว นักเรียนทุกคนกรุณากลับบ้านด้วย เอ๊ะ หมดเวลาแล้วเหรอ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะต้องบอกเขาก่อนที่ฉันจะไม่กล้า ฟูทาโร่ นีโนะ อิจิกะ ขอยืมความกล้าของพวกเธอหน่อยนะ เกี่ยวกับที่นายเคยบอกกับฉัน มาทำกันเถอะ
เฮ้ที่เคยบอกอย่างนั้นเหรอ ไม่ดีเลยนะเดินมาขอกันโต้งๆแบบนี้เนี่ย แล้วมีที่จะไปยังล่ะ
เออ ก็มีที่คิดในใจอยู่
นี่ทำไมเธอถึงเลือกโรงแรมที่มีเตียงใหญ่ไปแล้วเนี่ย <laughs> มิคุดูนี่สิ มีทั้งเครื่องเล่นเกมแล้วก็คาราโอเกะด้วย เยี่ยมไปเลยล่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ฉันคงต้องเริ่มเองแล้วสินะ ฟูทาโร่ ฉันอยากให้นายมองมาทางนี้บ้างจัง
เดี๋ยวก่อน มิคุ คือว่าฉันยังไม่ได้เตรียมใจเลย